ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ครับจากทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมนำเสนอแนวทางในการศึกษาก่อนสะสมนะครับหลวงปู่ทวดทุกรุ่นนะครับ ที่มีการจัดสร้างนะครับ ตั้งแต่รุ่นแรกนะครับสองสี่เก้าเจ็ดและพระต่างวัดนะครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปสำคัญนะครับ คือเป็นชุดคลิปหลัก ตระกูลเนื้อว่านหลวงปู่ทวดของวัดทรายขาวนะครับ คือหลวงปู่ทวด เนื้อว่านนะครับ รุ่นสร้างมณฑปวัดทรายขาวปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ ตะกรุดทองคำนะครับ ครับสำหรับพระองค์นี้นะครับ ผมยังได้รับความเมตตาจากคุณอาเช่นเคยนะครับ ที่ชมรายการของผมนะครับ ส่งพระให้ผมมารีวิวให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาก่อนสะสมนะครับ ผมก็ขอขอบพระคุณ คุณอาเป็นอย่างสูงนะครับ ที่เมตตาผมเรื่อยมานะครับ ครับสำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านรุ่นสร้างมณฑปเนี่ยครับเป็นพระชุดหลัก เนื้อว่านของอาจารย์นองแห่งวัดทรายขาวนะครับครับอาจารย์นองแห่งวัดทรายขาวนะครับ ท่านเป็นสหธรรมิกนะครับ กับพระครูวิสัยโสพลทิมนะครับท่านเจ้าวาดวัดช้างให้นะครับ และท่านก็ปลุกเสกพระเรื่อยมานะครับ ตั้งแต่รุ่นแรกนะครับ เมื่อคลิปเมื่อกี้นะครับ คือเนื้อว่าน ปี สองพันหนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับ แล้วก็สร้างรุ่นต่อๆมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น สร้างหอระฆังนะครับ รุ่นเสาห้ารุ่น แปดสิบ ปีอาจารย์นองนะครับ และรุ่นสร้างมณฑปนะครับ เป็นรุ่นที่สำคัญนะครับ สำหรับรุ่นสร้างมณฑปนะครับครับ ดำริจากการสร้างนะครับ วัตถุประสงค์ในการสร้างนะครับ เพื่อที่จะหาปัจจัยนะครับ สร้างมณฑปนะครับ พ่อพระพุทธบาทจำลองนะครับของวัดทรายขาวนะครับ โดยใช้เงินจำนวนมหาศาลนะครับ คือค่าใช้จ่ายประมาณ สิบห้า ล้านบาทนะครับ สมัยนั้นนะครับพ่อท่านรองแห่งวัดทรายขาวจึงดำริสร้างหลวงปู่ทวดรุ่นนี้นะครับ ให้ท่าน ผู้เอผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับเช่าหาเป็นวัตถุมงคลประจำตัวนะครับ ครับ คือสร้างทั้งหมดเป็นพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่นะครับ คือมีทั้ง ตะกรุดทองคำและตะกรุดเงินนะครับครับสำหรับเนื้อเนื้อว่านของพระองค์นี้นะครับ จะเป็นเนื้อว่านที่มีเนื้อหาใกล้เคียงกับเนื้อว่านรุ่นแรก สองสี่เก้าเจ็ด เยอะนะครับ เพราะว่า นำว่านที่เหลือจาก เก้าเจ็ด นะครับ และนำว่านต่างๆที่พ่อทนองนะครับ ที่สะสมไว้นะครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งสี่ นะครับ มาจัดสร้างเนื้อว่านรุ่นนี้นะครับ เนื้อหานะครับจะออกสีดำๆนะครับ ฉ่ำๆนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของสร้างมณฑปพิมพ์สร้างมณฑปนะครับ กับพิมพ์พระรอดองค์นี้นะครับ เป็นตะกรุดทองคำนะครับ สภาพนอนกล่องนะครับ สภาพสวยนะครับ พระเก็บอย่างดีนะครับ ของคุณอามผมนะครับ เก็บไว้เป็นอย่างดีนะครับ เป็นเนื้อตะกรุดทองคำนะครับ เล่นหาเช่าหาประมาณหลักหมื่นต้นๆนะครับ จำนวนสร้างนะครับ ตะกรุดทองคำไม่ว่าพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่นะครับ อย่างละเจ็ดร้อยองค์นะครับ ถ้าเป็นตะกรุดเงินก็อย่างละ สี่พัน องค์นะครับ ถือว่าเป็นชุดหลักของพ่อท่านนองนะครับ แต่ผม นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับเผื่อเรามีโอกาสนะครับ เป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะครับเผื่อมี เช่าหาเก็บไว้ได้นะครับเผื่อมีโอกาสนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์พระรอดในสภาพเดิมๆนะครับเวลาเราลงด้วยกล้องส่องพระนะครับจะเห็นมวลสารชัดเจนนะครับมวลสารขององค์พระจะเป็นเม็ดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเม็ดว่านของเก้าเจ็ดนะครับจากของว่านที่อาจารย์นองสะสมไว้นะครับมารวมกับองค์นี้นะครับเป็นพระเนื้อหา ที่สภาพดีนะครับองค์สวยงามมากนะครับ ท่านพ่อท่านนองปลุกเสกนานเป็นหนึ่งชั่วโมงนะครับ เมื่อวันที่ยี่สิบหกเมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับพระเนื้อหาดีนะครับและท่านบอกว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นหลักรุ่นดังของท่านนะครับถ้าใครมีไว้ให้เก็บไว้ดีๆนะครับองค์นี้เนื้อหาชัดเจนนะครับทั้งพิมพ์ทรงนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ เอกลักษณ์ของรุ่นสร้างมณฑปนะครับพระจะออกเป็นสีดำนะครับส่วนมากเลยครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและตะกรุดนะครับตะกรุดทองคำจะเห็นชัดเจนนะครับถ้าเป็นตะกรุดเงินตะกรุดนั้นจะออกเป็นสีดำนะครับองค์นี้ถือว่าพระสมหลักของพ่อท่านนองแห่งวัดทรายขาวนะครับ นี่ครับพิมพ์พระรอดนะครับของคุณอาส่งมาให้ผมรีวิวให้ท่านผู้ชมรับชมกันนะครับสภาพเดิมๆนะครับสภาพนอนกล่องเลยนะครับยังไม่ได้ใช้นะครับ ครับเป็นเวลายี่สิบห้าปีแล้วนะครับองค์นี้นะครับครับสภาพเดิมๆนะครับ ส่วนอีกองค์หนึ่งเป็นองค์ของผมที่ผมมีอยู่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ครับองค์นี้ครับเป็นตะกรุดทองคำเหมือนกันครับแต่ผมเลี่ยมพลาสติกไว้นะครับ ครับสมัยที่เช่าหานะครับออกจากวัดร่วมทำบุญนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับครับสมัยนี้นะครับ เนื้อตะกรุดทองคำหลักหมื่นต้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ หรือพิมพ์เล็กพิมพ์พระรอดนะครับ ถ้าเป็นตะกรุดทองคำจะหลักหมื่นต้นๆนะครับประมาณ หมื่นห้าหมื่นหกพัน นะครับแต่ถ้าเป็นตะกรุดเงินนะครับราคาจะประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทนะครับถ้าท่านมีโอกาสนะครับเจอเจอที่ไหนนะครับให้ท่านเช่าหาเก็บไว้ได้เลยนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับเอาแบบ ถอดแบบมาจากเนื้อว่านรุ่นแรกนะครับบล็อก ไหลจุดหูขีดหรือบล็อกพิมพ์ A นะครับมาสร้างเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับครับพิมพ์ทรงจะชัดเจนนะครับหนาคมชัดมากนะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับสำคัญที่สุดรุ่นนี้คือเนื้อหานะครับต้องเป็นสีดำนะครับ ครับถ้าพระผ่านการใช้จะออกดำ ไม่ดำสนิทนะครับแต่ถึงไม่ถึงกับเป็นสีเทานะครับแต่เป็นสีดำยังยังคงเป็นสีดำอยู่ครับจะมีมวลสารชัดเจนนะครับองค์นี้นะครับเนื้อว่านรุ่นนี้รุ่นสร้างมณฑปนะครับวัตถุประสงค์ในการสร้างชัดเจนนะครับและมี ประโยชน์นะครับเพื่อหาเงินนะครับมาสร้างมณฑปข้อพระพุทธบาทจำลองนะครับครับต่อไปเป็นพระชุดหลักนะครับไม่ว่าต่อไปครับณปัจจุบันนี้ครับยังถือว่าเป็นพระชุดหลักของตระกูลของอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับถือว่าเป็นพระยุคยุคของท่านอาจารย์นองนะครับ ที่ผู้คนนิยมเล่นหาและสะสมนะครับถ้าเราหาตะกรุดทองคำไม่ได้นะครับเราก็หา ตะกรุดเงิน เป็นก็ได้นะครับ เพราะจำนวนสร้างก็หลายพันองค์อยู่นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมได้จดจำพิมพ์ทรงไว้ให้ดีนะครับเผื่อมีโอกาสนะครับ ครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ รุ่นสร้างมณฑปนะครับ ผมก็ขอจบเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาเช่นเดิมนะครับ จากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับผม